แล้วกระเป๋าได้ใช้ทุกวันไหม
ใช่ค่ะ ใส่ผ้าไปนอนได้ใส่กระติกนะ
ใส่กระเป๋า คุ้มไหมเด็ก
คุ้มเลย ขอบคุณค่ะ เก๊ก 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 ใกล้ถึงบ้านยังคะ
ใกล้แล้วเนี่ยอีกแป๊บนึงถึงบ้านแล้วเดี๋ยวพอถึงบ้านก็จะวางแล้วเดี๋ยวจะไปให้อาหารไนล่าของสารไนล่า
น้องพี่นิกกี้ไม่หิวเหรอคะ
พี่ไม่หิวแต่ไนล่าหิวแล้วล่ะชาชาไม่อยู่พี่ก็ชวนเร็วเที่ยวได้ดิ
ร้ายกาจมาก
นิ่งไปนะโกลาน
เนี่ยพี่นิกกี้ชอบแกล้งใจไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเข้ามา ทำให้ดวงตาฉันเห็นความสดใส ข้างกายไม่เคยมีผู้ใด จนความรักเธอเมตตา เป็นพลังให้ฉันสู้ต่อไป บน